ปัญหามลพิษทางอากาศ เป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมที่มีผลกระทบต่อสุขอนามัยของประชาชนโดยตรงส่วนใหญ่ ซึ่งมลพิษทางอากาศก็คือการเกิดฝุ่นละออง โมเลกุลชีวภาพ หรือวัตถุอันตรายที่อยู่ในชั้นบรรยากาศของโลก มลพิษทางอากาศส่งผลกระทบต่อสุขภาพของคนเรา และเป็นสาเหตุก่อให้เกิดโรคร้ายแรงที่ทำให้เสียชีวิตได้ และยังทำลายสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ อย่างพืชพันธุ์ และสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นมลพิษอันเกิดจากธรรมชาติ การระเบิดของภูเขาไฟ หรือมลพิษที่เกิดจากการเน่าเปื่อยของซากพืชซากสัตว์ และมลพิษที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ และอุตสาหกรรมรถยนต์ก็เป็นหนึ่งอุตสาหกรรมที่ทำให้เกิดมลพิษทางอากาศเป็นอันดับต้น ๆ ทั้งในเรื่องของการผลิตจนถึงในเรื่องของการอุปโภค
และเมื่อกล่าวถึงอุตสาหกรรมรถยนต์ที่เป็นที่นิยมและมีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน หนึ่งในนั้นได้แก่ บริษัท BMW นอกจาก BMW จะมีการบริหารงานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานสากลแล้ว ยังมีการแข่งขันเชิงธุรกิจอย่างตรงไปตรงมา บริษัท BMW ยังถือเป็นบริษัทที่เป็นผู้นำด้านนวัตกรรมยานยนต์ ด้วยเทคโนโลยีและ ซี เอส อาร์ ที่ได้รับรางวัลในด้านต่างๆอีกด้วย อาทิเช่น รางวัลรับผิดชอบต่อสังคม ด้านการสนับสนุนการศึกษา และช่วยเหลือสังคมในด้านต่างๆ อาทิเช่น กิจกรรม We Care We Share เพื่อสมทบทุนอุปกรณ์ทางการแพทย์ และแน่นอนว่าเมื่อพูดถึงปัญหามลพิษทางอากาศแล้ว อุตสาหกรรมยานยนต์ก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีผลกระทบเป็นอย่างมาก เราจึงคิดแคมเปญที่มีชื่อว่า Drive the Change เป็นแคมเปญที่จะสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับการเดินทางอย่างยั่งยืน กระตุ้นให้ผู้คนหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้า และสร้างภาพลักษณ์ของ BMW ในฐานะผู้นำด้านนวัตกรรมเทคโนโลยีสีเขียวอีกด้วย โดยขั้นตอนแรกของการดำเนินงาน เราจะสื่อสารผ่านโซเชียลมีเดีย ทำเป็นคลิปวิดีโอ เน้นถึงประโยชน์ของการใช้รถยนต์ไฟฟ้า โพสต์ และแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับสถานีชาร์จ และวิธีการใช้บริการ Car Sharing ขั้นตอนต่อไป เราจะดำเนินการจัดกิจกรรมให้ผู้สนใจได้ทดลองขับรถยนต์ไฟฟ้าในสถานที่ต่างๆ พร้อมกิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้รถยนต์ไฟฟ้า และพลังงานที่สะอาด จะมีการมอบรางวัลสำหรับผู้เข้าร่วมกิจกรรมที่แชร์ประสบการณ์บนโซเชียลมีเดีย จะมีโอกาสลุ้นรางวัลส่วนลดการใช้บริการ Car Sharing ขั้นตอนต่อไปเราจะร่วมมือกับชุมชน โดยจัดกิจกรรมกับโรงเรียน จัดการศึกษาและกิจกรรมสำหรับนักเรียนเกี่ยวกับพลังงานสะอาด และการขับขี่ที่ยั่งยืน และการสนับสนุนโครงการท้องถิ่น สนับสนุนโครงการส่งเสริมการใช้พลังงานสะอาดในชุมชน ขั้นตอนถัดไปจะเป็นการใช้เทคโนโลยีจัดทำแอปพลิเคชัน Drive the Change พัฒนาแอปที่ช่วยเหลือผู้ใช้ค้นหาสถานีชาร์จ หรือจองรถ Car Sharing และติดตามการใช้พลังงานของรถยนต์ไฟฟ้า และทำการเก็บข้อมูลจากผู้ใช้แอปพลิเคชัน เพื่อนำไปปรับปรุงและพัฒนาต่อไป และขั้นตอนสุดท้าย เราจะมีการโปรโมทผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย ใช้โฆษณาออนไลน์ และเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อม ทำบทความและบล็อก ร่วมมือกับนักเขียนที่สนใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อม เพื่อโปรโมทแคมเปญ โดยเราจะเริ่มดำเนินการขั้นตอนแรกในเดือนมิถุนายนจนถึงเดือนสิงหาคม และเริ่มดำเนินการกิจกรรมทดลองขับในเดือนสิงหาคมจนถึงเดือนพฤศจิกายน และดำเนินการขั้นตอนร่วมมือกับชุมชนในเดือนสิงหาคมจนถึงเดือนธันวาคม และเริ่มดำเนินการใช้เทคโนโลยีในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และจะทำการโปรโมทด้วยสื่อตั้งแต่มกราคมจนถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยงบประมาณในโครงการทำการตลาดทั้งหมดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย ล้านบาท โดยมีเป้าหมายจากแคมเปญคือได้ยอดขายจากการขายรถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อย คัน ราคาเริ่มต้น ห้า ล้านบาทต่อคัน ยอดขายรวมประมาณ ห้าร้อย ล้านบาท และการใช้บริการ Car Sharing จากแอปพลิเคชัน ประมาณโดยกลุ่มลูกค้าที่จะจ่ายค่าสมาชิก เก้าสิบเก้า บาทต่อท่าน สามารถใช้ได้ทุกคน แต่ถ้าหากผู้ใช้ใช้รถยนต์ไฟฟ้าของ BMW จะได้รับส่วนลดและโปรโมชั่นของขวัญสุดพิเศษจากทางเรา โดยเป้าหมายการใช้แอปพลิเคชันของเรานั้นคือ หนึ่ง ล้านคน เป็นจำนวนเงินทั้งหมด เก้าสิบเก้า ล้านบาท ยอดขายและเป้าหมายรวมประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาท หรือ หกร้อย ล้านบาท แผนการตลาดที่นอกจากจะเพิ่มยอดขายและสร้างภาพลักษณ์ให้กับองค์กรได้แล้ว ยังสามารถทำให้สังคมตระหนักถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อมได้อีกด้วย